ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการบรรยายศาสนธรรมโดยท่านอาจารย์จรณะบำเพ็ญกลึงในหัวข้อเรื่องหนูอยากบอก เราลองมารับชมรับฟังกันนะคะว่าท่านอาจารย์ยารนะมีอะไรที่อยากจะบอกกับพวกเราในงานโรงเรียนอิสลามศิวนาแห่งนี้กันค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ยารนะบำเพ็ญกลึงค่ะ ค่ะ หลังจากจบการบรรยายศาสนธรรมในหัวข้อหนูอยากบอกนี้นะคะเราจะพักละหมาดมักริบร่วมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีหลังจากนั้นเราจะกลับมาพบกันโดยการขับร้องอานาชีดโดยคณะนักเรียนโรงเรียนอิสลามศิวนาขอให้คณะนักเรียนนาชีดโรงเรียนอิสลามศิวนาเตรียมตัวไว้หลังจากการละหมาดมักริบด้วยนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ยารนะบำเพ็ญกลึงให้ความรู้บรรยายศาสนธรรมกับพวกเราขอเรียนเชิญค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความปราณีจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ประธานจัดงานบรรดาคณาจารย์นักเรียนนักศึกษาตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ ดิฉันได้รับอามานะห์ ให้มาพูดในหัวข้อเรื่องหนูอยากบอก เอ่อในหัวข้อหนูอยากบอกเนี่ย อาจจะดูเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างธรรมดาแต่มีความสำคัญมาก คำว่าหนูเนี่ยเอ่อเป็นคำที่ตัวเองเนี่ยใช้เรียกแทนตัวเองกับ บรรดาคณาจารย์มันเป็นการแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนการให้เกียรติต่อครูบาอาจารย์ในอีกรูปแบบหนึ่ง หนูอยากบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ในฐานะ ลูกศิษย์คนหนึ่งก็มีความดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้กลับมาเยือนณสถานที่แห่งนี้อีกครั้งซึ่งก่อนหน้านี้ การจัดงานเนี่ย เกือบจะถูกจัดขึ้นมาแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ที่มันไม่ปกติโควิด สิบเก้า อะค่ะ จึงทำให้การจัดงานครั้งนี้เนี่ยถูกยกเลิกไปแล้วก็ด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้งานนี้ถูกจัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลายคนวันนี้กลับมาเพราะคิดถึงบรรดาอาจารย์หลายคนคิดถึงบรรยากาศที่เคยเรียนอยู่ที่นี่หลายคนคิดถึง เอ่อเพื่อนฝูงหลายคนคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดณที่นี้ ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันสถานที่แห่งนี้นั้นอุดมไปด้วยบรรดาคณาจารย์ที่มีคุณภาพบรรดาคณาจารย์ที่มีความรู้สามารถผลิตลูกศิษย์ลูกหา ได้อย่างมีคุณภาพณวันนี้ บรรดาลูกศิษย์เหล่านั้น ได้เ, เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในในหน้าที่การงานเบื้องหลังความสำเร็จในวันวันนี้คือสิ่งที่ เบื้องหลังความสำเร็จในวันนี้ส่วนหนึ่งมันมาจากบารอกัตของ เอ่อครูบาอาจารย์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลมุจาดะละห์อายะห์ที่สิบเอ็ดว่ายัรฟิอุลลอฮุลลาซีนะอามานูมินกุมวัลลาซีนะอูตุลอิลมาดะรอญาตอัลลอฮ์จะทรงเทิดเกียรติ แก่บรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเจ้าและบรรดาผู้ที่มีความรู้หลายขั้น นะ บรรดา บรรดาครูบาอาจารย์นั้นเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนประกอบที่มีความสำคัญในการศึกษาหาวิชาความรู้ท่านเป็นเหมือนแสงสว่างที่คอยนำทางเป็นเหมือนกุญแจที่ ไขความรู้ให้แก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาเป็นผู้ที่ให้ความรู้การอบรมสั่งสอนให้การชี้แนะสอนให้เรารู้จักการ สอนให้เรารู้จักพระผู้เป็นเจ้าสอนให้เราอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสอนให้เรารู้จักการดำเนินชีวิตโดยการนำบทบัญญัติของอัลลอฮ์มา ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะสอนให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มีคุณธรรมจริยธรรมมีจรรยามารยาทที่ดีงามนะคะขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ กระทั่งนำตัวของเราเองเนี่ยหลุดพ้นออกจากความไม่รู้สู่การเป็นบุคคลที่มีความรู้มีความสง่างามมีความสูงส่งในศาสนาของพระผู้เป็นเจ้านั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครหรอกที่ณวันนี้เขาไม่มีครูที่ให้การสั่งสอนให้การอบรม บ่มนิสัยของเขา การที่เขาจะได้รับความรู้นั้นมันไม่ได้มาจากการ การคิดเองการมโนเองนะคะไม่ได้มาจากการที่เขาค้นคว้าหาความรู้ ด้วยกับตัวของเขาเอง โดยที่ไม่ได้มีความรู้มาก่อนหน้านี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของเอ่อวิชาการได้นะคะแล้วก็นำไปสู่การที่ ปฏิบัติไม่ถูกต้องนะคะทีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าการที่เอ่อเราจะ นึกถึงเพียงแต่ครูในปัจจุบันที่เราต้องนึกถึงแต่เราต้องย้อนกลับไปหาครูในอดีตที่เราสามารถ ละหมาดได้เป็นเพราะใครสอน เรารู้สิ่งที่เป็นวาญิบสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามได้ใครเป็นผู้สอน เราละหมาดเองได้ใครเป็นผู้สอนนะคะใครเราอ่านกุรอานได้ใครเป็นผู้สอนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมาจากการที่เราต้องมีครูผู้ที่เป็น ผู้ที่คอยให้คำแนะนำ ผู้ที่คอยให้การอบรมสั่งสอนเราแล้วก็ทำให้เราปฏิบัติในศาสนาได้อย่างถูกต้อง ในอดีตนี้เนี่ย บรรดาอุลามะบรรดาผู้รู้และบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายต่างได้รับเกียรติยกย่องจาก บรรดาลูกศิษย์ของเขานะคะท่านอิหมัม ท่านอิหมัมชาฟีอีรอฮิมะฮุมุลลอฮ์เมื่อท่านนั่งอยู่ในสถานที่ ทำการสอน ของอิหมัมมาลิกท่านจะเปิดกระดาษพลิกกระดาษด้วยกับ ด้วยกับความแผ่วเบาเพื่อที่จะไม่ให้เสียงกระดาษของเขาเนี่ย รบกวนอิหมัมมาลิกหรือแม้แต่การที่ครูของอิหมัมนาววีเนี่ยเชิญอิหมัมนาววีให้ไปทานอาหารที่บ้านนะคะอิหมัมนาววีก็ปฏิเสธที่จะไปทานอาหารที่บ้านแล้วก็บอกสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ได้ไปทานอาหารที่บ้านอันเนื่องมาจากว่ามีอุซรนะคะมีอุปสรรคทางด้านศาสนานั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าสานุศิษย์ของอิหมัมเออเออไม่ใช่ บรรดามิตรสหายของอิหมัมนาววีเองเนี่ยก็ได้เข้ามาหาอิหมัมนาววีแล้วก็ถามว่าอุซรหรืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรอิหมัมนาววีก็บอกว่าฉันเกรงว่าสายตาของฉันเนี่ยจะไปมองอาหารที่อิหมัมนาววีอิหมัม เอ่อครูของฉันเนี่ยอยากกิน ทำให้ฉันเนี่ยอาจจะเผลอทานอาหารนั้นเข้าไปนะคะนี่ก็เป็นเพียงเอ่อสิ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาว่าเราจะต้องมีการให้เกียรติแก่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายการมีมารยาท ต่อครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก จึงทำให้บรรดาอุลามะหลายท่านเนี่ยก็เป็นอุลามะที่ยิ่งใหญ่ อันเนื่องมาจากการที่เขาให้เกียรติต่อครูบาอาจารย์ของเขาเองนะคะการมีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนจึงเป็นสิ่งที่ มีเป็นลักษณะที่ควรแก่การที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจะต้องนำมาปฏิบัตินะคะ ทีนี้เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือแม่ของอิหมัม แม่ของอิหมัมมาลิกนะคะเมื่อ ท่านอิหมัมมาลิกเนี่ย บอกกับแม่ว่าต้องการที่อยากจะเรียนหนังสือก็เลยไปบอกกับอิหมัมมาลิกนะคะว่าอยากจะเรียนหนังสือแล้วก็พอหลังจากที่มีการ เตรียมตัว แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ก็บอกกับอิหมัมมาลิกอย่างหนึ่งว่า ท่านจงไปหา รอบีอะห์นะคะซึ่งเป็นครูของอิหมัมมาลิกเองแล้วท่านจงเรียนเอาท่านจงเรียนรู้มารยาทจากเขาก่อนที่จะเอาความรู้จากเขานะคะเพราะฉะนั้นการมีมารยาทที่ดีก่อนควรจะนำมาอยู่ก่อนการที่เขาจะได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างลูกศิษย์ระหว่างครูกับลูกศิษย์เนี่ยจึงเป็นความผูกพันที่มันเป็นความผูกพันที่ไม่สามารถจะตัดขาดออกจากกันได้เป็น ความผูกพันที่มันมีมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันและอาจจะถึงอนาคตได้ นะคะแล้วก็มันเป็นความผูกพันที่ เป็นความผูกพันระหว่างกันที่อัลลอฮ์จะทรงตอบรับดุอาเป็นความผูกพันที่มันมีความดีบางอย่างซ่อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการมีมารยาทที่ดีจึงเป็นประตูบานแรกที่จะทำให้เราเนี่ย ได้รับบารักัตจากครูบาอาจารย์นะคะการที่เรามี มีการที่ชีวิตเราเนี่ยจะมีบารักัตหรือไม่ ชีวิตของเราจะ ราบรื่นหรือไม่ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เขาเนี่ยปฏิบัติประพฤติดีต่อครูบาอาจารย์นะคะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะ กระทำได้อย่างที่ อุลามะยุคก่อนๆเขาก็ทำเขาทำกันแต่พยายามที่จะ ให้ได้อย่างเขาก็พอไม่จำเป็นจะต้องเอาให้เหมือนเขา นะคะ ทีนี้เนี่ย เมื่อการแสดงการแสวงหาวิชาความรู้เนี่ยเป็นฟัรดูเหนือมุสลิมทุกคนจะต้องกระทำคำว่ามุสลิมทุกคนจะต้องกระทำตอละบุลอิลมีฟารีดอตุนอะลากุลิมุสลิม คำว่ามุสลิมเนี่ยหมายถึงมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะไม่ใช่การศึกษาไม่ใช่เพียงแค่เราศึกเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนจบมสามจบมหกจบปริญญา แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นศาสนาอิสลามเนี่ยสอนให้เราศึกษาหาความรู้เนี่ยตั้งแต่ ตลอดชีวิตตั้งแต่ในเปจนกระทั่งถึงหลุมฝังศพ เวลาตายก็ยังต้องมีการสอนเลยมีการสอนตะกีนใช่ไหมเพื่อที่จะให้ความรู้เนี่ยมันยังคงอยู่แล้วก็สามารถไป ตอบในภพหน้าได้นะคะ ทีนี้เนี่ยอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยรอฮิมะฮุมุลลอฮ์เนี่ยก็ได้ได้กล่าวเอาไว้ว่า คนคนหนึ่งไม่มีทางหรอกที่จะสามารถบรรลุในทุกแขนงวิชาได้หมดนะไม่อย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะเรียนร่ำเรียนมา หนึ่งพัน ปีก็ตามก็ไม่สามารถที่จะ บรรลุทุกวิชาได้นะคะ อิหม่ามชาฟีอีเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบนะคะในเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะคะแล้วก็ถ้าเราไปศึกษาอ่านประวัติของอิหม่ามชาฟีอีอย่างละเอียดเนี่ยเราจะพบได้ว่าท่านอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยเป็นต้นแบบหนึ่งในการที่จะสะท้อนให้เราเห็นถึงการศึกษาเล่าเรียนนะคะซึ่งตอนที่อิหม่ามชาฟีอีเนี่ยตอนอายุเจ็ดขวบเนี่ยสามารถอ่านกุรอานได้ทั้งเล่มนะคะแล้วก็ตอนอายุสิบขวบเนี่ยก็สามารถท่องหนังสือมุวัตตอของอิหม่ามมาลิกได้แล้วก็ อายุสิบห้าเนี่ยก็สามารถได้รับการอนุญาตให้ทำการฟัตวาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเอา อิหม่ามชาฟีอีเอาอุลามะในสมัยก่อนเนี่ยเป็นแบบอย่างในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ได้นะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้มีจุดสิ้นสุดไม่ไม่ได้มีว่ามันจะต้องแบ่งแยกว่าจะต้องเป็นเพศไหนหรือจะต้องมีอายุเท่าไหร่นะคะศึกษาได้ตลอดชีวิต ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะทีนี้ เอ่อ มีมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะทุกๆเช้าในในมุเกมของตัวเองเนี่ย ก็ บรรดาเอ่อบรรดาเด็กๆนะคะก็จะตื่นเช้ากันไปเนี่ยไปไปโรงเรียนและในอีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น บรรดาผู้ใหญ่บรรดาโต๊ะบรรดาแชร์ทั้งหลายก็จะมีการเล่าเรียนนะคะโดยการเช่ารถคันหนึ่งเพื่อไปเรียนศาสนานะคะในช่วง วันพุธวันศุกร์หรือไม่ก็วันเสาร์วันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะวัน อาทิตย์ก็เรียนมัสยิดแถวบ้านอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ ชี้เห็นถึงความงดงามในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ถึงแม้ว่า จะมีอายุมากแล้วแต่ก็เห็นว่าการเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็ในอีกหลายเชื่อว่าในหลายๆมัสยิดหรือในหลายๆสถานที่ก็ยังคงซึ่งเอ่อคงไว้ซึ่งการ เรียนอยู่ไม่ว่าจะ ระดับฟัดูอีนหรือระดับศึกษาผู้ใหญ่ก็ตามนะคะเราสามารถเรียนได้ตลอดชีวิตนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อมารยาทนะคะนำความรู้ความรู้จึงมีบารอกัตนะคะแต่ก็ยังมีสิ่งที่เราจะต้องกระทำก็คือเมื่อเข้าสบุเมื่อเข้าสู่กระบวนการศึกษาแล้วเนี่ยพื้นฐานในการศึกษาเนี่ยประการที่หนึ่งเลยเนี่ย ต้องมีความบริสุทธิ์ใจในการศึกษาหาความรู้นะคะในการแสวงหาวิชาความรู้เนี่ยจะต้องมีความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะอินนามัลอะมาลุบินนียาตนะคะ บรรดากิจการงานนั้นขึ้นอยู่กับการเนียดนะคะ เราเนียดอย่างไรเราก็ได้อย่างนั้นนะคะเวลาณทุกวันนี้เวลาจะส่งลูกไปเรียนนะคะหรือตัวเราเองเนี่ยเรียนหนังสือก็ต้องตั้งเจตนาตั้งเนียดของเราให้ดีๆนะคะเนียดเพื่อเป็นการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์เนียดเพื่อเป็นการใกล้ชิดอัลลอฮ์เนียดเพื่อให้ เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ปฏิบัติศาสนกิจของอัลลอฮ์ได้อย่างถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเรา เนียด เพื่อที่จะเพิ่มให้คนอื่นมานับถือเรานั่นก็ทำให้เราเนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยทำให้การเนียดของเราเนี่ยล้มเหลวตั้งแต่ต้นนะคะเพราะฉะนั้นการเนียดก็ต้องเนียดให้ดีๆนะคะ ประการที่สองก็คือการที่เรามีความขยันหมั่นเพียรในการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ขอให้ได้ ความรู้ที่มีประโยชน์นะคะสำหรับบรรดาผู้ที่ศึกษาหาวิชาความรู้นะคะก็จะต้องมีการเมื่อศึกษาแล้วก็จะต้องมีการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ว่าให้ ความรู้ที่เราได้รับนั้นมีประโยชน์นะคะแล้วก็ยังประโยชน์แก่ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วย นำประโยชน์ที่นำความรู้ที่ได้รับนั้นมาใช้ประโยชน์แล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจของอัลเลาะห์ได้ถูกต้องแล้วก็ขอความคุ้มครองให้พ้นจาก ความรู้ที่ ไร้ประโยชน์นะคะ ดุอา ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะจำได้ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่จำดุอาได้ตั้งแต่สมัยเรียนฟัรดูอีนนะคะเป็นดุอาที่ ทุกวันนี้ก็ยังจำได้โดยที่ตัวเองก็ไม่ไม่ต้องไปทบทวนอะไรนะคะอัลลอฮุมัฟตะฮลี อัลลอฮุมัฟตะอะลัยยะฮิรมะตะกะวันชุดอะลัยยะรอห์มะตะกะวะซักกิรนีมานะซีตูยาซันจาลาลิวัลอิครอม ประมาณนี้นะคะ แต่ปกติเนี่ยมันจะต้องเป็นทำนองที่ ครูเขาตั้งขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้เกิดความง่าย นะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะมีดูอาในการเรียนหนังสือของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเรียนแล้วก็ต้องขอดูอาต่ออัลลอฮ์ด้วยนะคะประการที่สามก็คือเอาจริงเอาจังในเรื่องของการเอ่อเรียนแล้วก็มีความความกระหายต่อการเรียนนะคะในการแสวงหาความรู้เนี่ยจำเป็นจะต้องเอาจริงเอาจังอย่าขี้เกียจนะคะความรู้จะได้อยู่กับเราแล้วก็จะได้มีประโยชน์นะคะแล้วก็อิหม่ามชาฟีอี เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ พูดถึงอิหม่ามชาฟีอียกตัวอย่างของอิหม่ามชาฟีอีนะคะเป็นต้นแบบที่เราอาจจะเห็นได้ชัดนะคะอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยได้เคยถูกถามในเรื่องของเอ่อความรักที่มีต่อ วิชาความรู้ท่านตอบว่าเมื่อฉันได้ยินความรู้หนึ่งซึ่งที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนความรู้สึกประหนึ่งว่าฉันต้องการให้อวัยวะของฉันมีตัวรับฟังนะคะก็ก็คือมีหูทุกที่ของอวัยวะ จนกระทั่งสามารถรับรู้ถึงความอร็ดอร่อยเหมือนดังหูของฉันที่สัมผัสกับความอร็ดอร่อยดังกล่าวนะคะเพราะฉะนั้น การเรียนเนี่ยถ้าเราเรียนในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยก็อย่าได้มีความเบื่อหน่ายเพราะการที่เราเบื่อหน่ายในเรื่องของศาสนาเนี่ยเราก็อาจจะจมปักอยู่กับความโง่เขลาไปตลอดชีวิตก็ได้นะคะสักวันนึงเอ่อ ในหนึ่งวันเนี่ยพยายามที่จะให้ คำเตือนคำสอนของศาสนาเนี่ยให้เข้าไปในถึงหัวใจของเราให้ได้อาจจะเปิด ฟังบรรยายนะคะจากบรรดาอาจารย์หลายๆท่านใน YouTube ช่วงยุคสมัยนี้เป็นยุคที่มีการใช้โทรศัพท์นะคะการใช้โซเชียลมากมายเราก็สามารถที่จะกระทำ แบบนี้ได้นะคะกระทำการฟังบรรยายให้ ความรู้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยเข้าไปในหัวใจของเรานะคะ หัวใจของเราก็จะได้ไม่มืดบอดนะคะประการที่สี่นะคะนำตัวเองออกจากการทำบาปใหญ่นะคะแล้วก็ ด้วยกับการตักเตือน ด้วยกับการตักวาต่ออัลเลาะห์ นะ สำหรับประการที่สี่นะคะเราจะต้องออกห่างจากบรรดาบาป และความชั่วนะคะด้วยกับการตักวาต่ออัลเลาะห์นะคะ ทีนี้เนี่ย การทำความชั่วบาปต่างๆเนี่ยเป็นตัวที่จะมาขัดขวางเรานะคะให้ ให้ได้รับความรู้ที่มีประโยชน์นะคะทำให้หัวใจของเราเนี่ยเกิดความตายด้านมืดบอดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดำรงตนอยู่ในศาสนาอันเที่ยงธรรมนะคะด้วยการปฏิบัติสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้และ ละเว้นห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามนะคะครั้งหนึ่งท่านอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยได้ขอคำแนะนำนะคะจากครูของท่านถึงเรื่องของการละหมาดนะคะท่านละหมาดด้วยกับความเพลิดเพลินนะคะจนไม่รู้ว่ากี่รอกะอัตแล้วแล้วก็ครูของท่านเนี่ยที่ ครูของท่านเนี่ยจึงแนะนำท่านว่าให้ละทิ้งสิ่งที่เป็นมะซียัตทั้งหลายสิ่งที่เป็นความชั่วทั้งหลายนะคะแล้วก็ดำรงตนอยู่ในความตักวาต่ออัลลอฮ์นั่นเองนะคะประการสุดท้ายนะคะก็คือประการที่ห้าไม่อนุญาตให้หยิ่งยโสและก็อายในเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะคะการศึกษาเอ่อความอายในเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะคะก็จะเป็นตัวที่มาหักห้ามนะคะในการที่จะปฏิบัติศาสนกิจของอัลลอฮ์อย่างได้อย่างถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเอ่อ ความอายเนี่ย ควรอายในเรื่องที่ดีๆนะคะส่วนเรื่องที่ไม่ดี นะคะเอ่อความอายนะคะควรจะอายในเรื่องที่ไม่ดีนะคะอย่าอายในเรื่องที่ดีๆเพราะมันจะเป็นตัวหักห้ามในการที่เราจะเข้าถึงอัลลอฮ์ในการที่เราจะปฏิบัติศาสนกิจของอัลลอฮ์ได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ในส่วนปีกย่อยอีกอันหนึ่งก็คือการหยิ่งยโสโอหังนะคะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานเนี่ยบอกว่าวะมาอูตีจุมมินันมินันอิลมิอิลลากอลีลาและพวกเจ้าจะไม่ได้รับความรู้ใดยกเว้นแต่เพียงเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ประทานความรู้ให้เราเนี่ย เล็กน้อยนะคะ เรามีความรู้เล็กน้อย เราก็ไปเอาความรู้จาก คนอื่นอีกเล็กน้อยมันจะได้รับความรู้ซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นบรรดา การที่เราหยิ่งยโสนะคะก็เป็นสิ่งที่จะมาหักห้ามกับการที่เขาคนหนึ่งเนี่ยจะได้รับความรู้จากอัลลอฮ์เพราะคนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีความรู้แค่จำกัด เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าหยิ่งยโสในเรื่องนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะทางนี้เนี่ย อิสลามได้วางรากฐานและหลักการบน ความรู้ในด้านต่างๆที่ใช้ในการดำเนินชีวิตปฏิบัติศาสนาศาสนกิจของอัลลอฮ์นะคะสิ่งที่นบีได้ บอกสอนเตือนส่งทอดต่อกันมายังประชาชาติของท่านจนกระทั่งถึงยุคของพวกเราเนี่ยมันเป็นทางรอดนะคะเป็นทางที่จะทำให้เรา นำพาเราไปสู่สวรรค์นะคะแล้วก็ผู้ใดก็ตามที่รับเอาความรู้ในเรื่องราวของศาสนานะคะเท่าเท่ากับว่าเขาเนี่ย ได้รับโชคลาภอันมีค่าเหนือทรัพย์สินทั้งหลายนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่หยิบยกขึ้นมาพูดมาบอกกล่าวมาฝากเตือนนะคะกับ ทุกๆท่านนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะแล้วก็ขอให้เราเนี่ยเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาได้อย่างถูกต้องยังประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นอามีนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ฮัลโหลค่ะขอขอบคุณนะคะท่านอาจารย์ยารณะนะคะบำเพ็ญกึงนะคะ อย่าอายนะคะในสิ่งที่จะทำความดีนะคะแต่จงละอายในการที่จะทำความชั่วนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์ซอและปานนพานะคะขึ้นมามอบของที่ระลึกให้กับท่านอาจารย์ยารณะบำเพ็ญกึงด้วยค่ะ ค่ะขอขอบคุณท่านอาจารย์ซอและปานนภานะคะที่ได้มามอบรางวัลนะคะให้กับท่านอาจารย์ยารณะบำเพ็ญกึงนะคะ